โอ้โห เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับปลาไหล
อันนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าจริง ๆ ครับ ดูหน่อยครับ
โอ้ ตัว
โอ้ดูครับโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ อันนี้ส่วนหางมันนะครับ
โอ้โห จากคนเดียวก็ไม่ไหว ใหญ่มากเลย
ดูครับโอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห
โอ้โหย เฮ้ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเหมาสูบบ่อในราคา สองร้อย บาท ซึ่งพิกัดก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละครับ ค่าเหมาสูบบ่อ สองร้อย บาทวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ทางนี้แห้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีน้ำขังอยู่แล้วก็มันมันไหลออกไม่ได้นะครับ เราก็เลยเอาเครื่องสูบเนี่ยไปตั้งตรงกลางแล้วก็ใช้สายส่งยาวๆเนี่ยส่งออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานน่าจะแห้งแล้วนะครับ ไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ ก็มารอติดตามกันครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ เราจะลงจับกันแล้วนะครับ เหมือนหลานชายจะเจออะไรสักอย่างครับ
ช่อนครับปลาช่อน
อ๋อ ปลาช่อนตัวน้อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่ โอ้อะไรครับ มาดูกัน โอ้
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
ปลาช่อน
ตัวนี้น่าน่าจะมีสองสามขีด โอ้ ตรงนี้ก็มีครับ อะไรอะไรอะไร ปลาตัวน้อยนะครับ ปลาตัวน้อย หญ้าเยอะนะครับ มีหนามด้วย ต้องต้องระวังนะครับ วันนี้มีคนมาดูเยอะนะครับ มีคนในหมู่บ้านมาดูกันเยอะเลย
ปลาช่อนครับ
อะไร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  หลานได้ปลาช่อนครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีห้าหกขีดนะครับ โอ้โห นี่ครับ อือหือ ใส่กล่องไปครับ นี่นะครับ มันจะชอบซ่อนอยู่ใต้หญ้านะครับ ไอ้พวกปลาช่อนเนี่ย ต้องหาดีๆฮะอะไรอะไร โอ้โห ปลาช่อนครับ
โอ้
เท่าตัวเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็น่าจะมีสามสี่ขีดห้าขีดครับ โอ้โห ตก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 หนีลงน้ำไปแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า ได้แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห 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 โอ้โห
ออกไปก่อนสิออกไปก่อน
อะไร หลานชายเจออีกแล้วครับ หลานชาย โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีเกือบเกือบโลครับ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงครับ โอ้โห ดูครับ ตัวใหญ่มาก ใส่กล่องไปครับ ใส่กล่องไป โอ้โห อันนี้เราเพิ่งเริ่มจับเองนะครับ มีเยอะครับมีเยอะ โอ้ โอ้เจออีกแล้วปลาช่อน โอ้นั่นไง
นั่นไง
โอ้เสร็จพี่ชายแล้วนะครับตัวนี้ ปลาช่อนอีกแล้วครับโอ้ย
อะไรอะไรเฮ้ย
โอ้ปลาไหลปลาไหลโอ้โห โอ้ โคตรใหญ่
โคตรใหญ่
โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีเป็นโลนะครับ ปลาไหลตัวโคตรใหญ่ครับโอ้โห โอ้ นี่ครับปลาช่อนก็ใหญ่ปลาไหลก็ใหญ่ ปลาช่อน ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับโอ้มันโดดมันโดด โอ้โหเมื่อกี้ได้ทั้งปลาไหลได้ทั้งปลาช่อนนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ฮะแม่เจอ แม่เจอ โอ้ เหมือนจะเป็นปลาช่อนหรือเปล่าพี่พี่มาจับเลยพี่ อะไรอะดูก่อน โอ้ปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนครับ
โอ้ปลาช่อนครับ โอ้พี่พี่อย่าหลุดจับให้ได้จับให้ได้ โชว์หน่อยครับอือหือตัวนี้ก็
นี่ครับปลาช่อนครับ
ไซส์กลางๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีครับ โอเคใส่กล่องไปเลยครับ พ่อก็ทำหน้าที่ฟันหญ้าไปนะครับเพราะว่าหญ้ามันเยอะมาก อืม โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนโอ้เสร็จพี่ทูลของเราครับ
ปลาช่อนครับ
โอ้โห ใส่กล่องไปเลยพี่ โห ผมว่าบ่อนี้เนี่ยลุ้นแค่ปลาช่อนกับปลาไหลนะครับอย่างอื่นไม่น่าจะมีมีแต่ปลาเล็กปลาน้อยนะครับผมว่าบ่อนี้ปลานิล ไม่น่าจะได้เจอครับไม่เหมือนบ่อที่แล้วนะปลานิลโคตรเยอะนะครับ โหดูครับ หญ้าเยอะหญ้าสูงแล้วก็หนาด้วยครับ ต้องออกแรงกันหน่อยแล้วครับ โอ้โอ้ ปลาอะไร
ปลาช่อน
โอ้พ่อได้ปลาช่อนไซส์กลางนะครับน่าจะมี สามสี่ ขีดครับโอ้หลุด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  มัวแต่โชว์กล้องนะครับหลุดไปแล้วโอ้ตัวนี้ก็มี ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าอ๋อโอเค อ๋อแม่เจออีกแล้วครับ โอ้พอเราเหยียบย่ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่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 ข้างหลัง อ๋อหลานใช้ได้แล้วครับปลาช่อน โอ้โหปลาช่อนได้เยอะนะครับได้เยอะกว่าที่คิดนะครับ เจอปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไซส์กลางครับจะจับได้หรือเปล่า ได้มาแล้วนะครับนี่ โอ้โหปลาช่อนครับตัวนี้สวยนะครับ หลานบอกว่าอยากจับนะครับ อุ้ยระวังหลุดเนอะ อะไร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  โอ้นี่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  ปลาอะไรเอ่ย
อ๋อได้แล้วปลาช่อน
โอ้โหปลาช่อนครับ โอ้โห
เออนี่ ตรงอย่างนี้
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ ใส่ไปเลย
เดี๋ยวต่อ โอ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล
มันโอ้ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลไปทางนี้แล้ว งูอ่ะคือปลาไหลปลาไหล
นี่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 พี่พี่ไปข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย
ลงไปตรงนี้แล้ว
เข้าทางนี้ละ
เนี่ยครับพอดึงหญ้าออกแบบนี้ก็จะ ได้เจอพวกปลาไหลปลาช่อนนะครับ ลุ้นครับลุ้น
น่าจะมีปลาช่อนด้วยถ้าดึง
ลุ้น ปลาไหลกับปลาช่อนนะครับ นี่ไงแต่ว่าตัวไม่ใหญ่
ว้าว
โอ้
ปลาไหลตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรอะไร ไหน
ไม่ไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตัวใหญ่
อ๋อ
นี่ไง
โอ้ โอ้โห โอ้โหไซส์โคตรใหญ่ครับ โอ้โห
โอ้
นี่ครับ ตัวใหญ่มาก ดูในกล้องอาจจะเหมือนเล็กนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าของจริงตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้ ใส่กล่องไปครับ
น่าจะมี
หาดีๆหาดีๆอาจจะมีอีก โอเค
เอา
มาดูแผ่นนี้ครับโอ้ โอ้โห ปลาช่อนครับโอ้โหตัวนี้น่าจะมีเกือบเกือบโลครับ
ปลาช่อนครับ
ตัวใหญ่อยู่ โอ้โห
ดึงต่อดึงต่อ
ได้เยอะนะครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยพี่ตุ้มพี่ตุ้มพี่ตุ้ม
อะไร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 
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล ได้ปลาไหลอีกแล้ว
ไส้เดือนไส้เดือน
<laughs> ใครบอกไส้เดือน
ฮะ
หลานชายเหมือนจะเจอ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
หลานชายเหมือนจะเจอปลาช่อนนะครับ โอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่อีกแล้วครับอือหืออือหือ น่าจะมี สามสี่ ขีดนะครับ
สามตัวโล โอ้ยปลาช่อน
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน ได้ปลาช่อนอีกแล้วพี่ทูล
เอ้ยเอ้ยอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
อย่าให้หลุดครับอย่าให้หลุด ได้ไหมพี่โอ้โหโชว์หน่อยพี่อือหือ
ได้ครับ
ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ มีไหมมีไหม
ปลาช่อนครับ
โอ้ โอ้ได้มาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ก็เก็บใส่ไป ปลาช่อนมีเยอะจริงๆครับ
โอ้ปลาช่อน
อะไร โอ้โผล่มาแค่หัวครับ เท่าตัวเมื่อกี้เลยครับ
ช่วยกันหามาเร็ว
โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลโอ้โหโอ้โอ้ยอย่าให้หลุดพี่ให้ได้ได้ได้เปล่า ได้ไหม <laughs> ได้เปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
เสร็จพี่ชายครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ เก็บใส่ไป มาดูกันต่อครับ
เฮ้ยนี่อะไรดำๆเฮ้ย
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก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 โอ้
ปลาดุกตัวที่สองของบ่อนี้นะครับตัวพอๆกับตัวเมื่อกี้ครับตัวแรกเท่ากับตัวแรกเลย ไหนดูหน่อย
เยอะมาก
นี่นะครับปลาดุกนะครับไม่ค่อยจะได้เจอครับนานๆจะได้เจอที อะไรพี่อะไรอะไร
ปลาไหลใหญ่นี่ใหญ่นี่
อะไร อะไร
ใหญ่ไหม
อะไรได้เปล่าได้เปล่า
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่มากเลย
ไหนโอ้โอ้โอ้ ว้าวเอาอยู่ไหมสี่คน สี่คนครับเอาอยู่เปล่า
นี่ไง
โอ้โห เอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
อย่าแย่งกัน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
พี่ทุนได้จริงเปล่า ดูหน่อยครับดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้เอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ โอ้โห โอ้
เฮ้ย
ตัวใหญ่จริงครับอือหือ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหใหญ่เกินต้องรีบใส่นะครับโอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุด โอ้โหตัวใหญ่จริงครับ
โอ้
บ่อนี้ปลาไหลเยอะกว่าบ่อที่แล้วอีกครับแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วย
โอ้โห
นี่ทำไมลึกจังอะ
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน ไหนดูหน่อย
ใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวน่าจะมีเป็นโลครับ
ข้างในข้างใน
โอ้โห
โน
โอ้โห
ย้ายหลุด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 
โอ้โห ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะมีเป็นโลครับโอ้โห
เอา ใส่มา
เฮ้ย ระวังกัดเนอะ
กลัวเลยอ่ะ
น้องอยากจับปลานะครับ โอ้โหใจกล้ามากไม่กลัวด้วย มาดูแผ่นนี้กันต่อครับโอ้อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
อะไร
หลานชายเจอปลาช่อนครับ
มอยามา
โอ้ปลาดุกนะไม่ใช่ปลาช่อน โอ้โหได้ปลาดุกอีกแล้ว โอ้โหตัวที่สามแล้วนะครับใส่กล่องไป
ตัวไหนนะสาเนี่ยเมื่อกี้
จะมีไหม โอ้โหนี่มันที่อยู่ปลาไหลเลยนะเนี่ย แต่ไม่เจอนะไม่เจอโอ้โอ้โอ้
ย้ายนี่ย้ายนี่
พี่โคตรใหญ่เลยพี่จับไม่ได้จับไม่ได้ โอ้โหใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เร็วเร็ว
โอ้โอ้หลานชายก็เจอครับ
เอาเสร็จแล้ว
ไหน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  อะไรอะไรอะไรโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่ปลาดุกก็มีครับโอ้โห นี่ครับปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ปลาดุกก็ไซส์ดีไซส์งามครับ
ดูดีๆหน่อยนะ
โอ้โห
ดูดีๆหน่อยนะ
กล้องตามไม่ทันครับ
เออดูไปสิ
ปลาเยอะเกิน
อีกหน่อยอีกหน่อย
บ่อนี้บอกเลยว่าสองร้อยครับโคตรคุ้ม โอ้เจออีกแล้วปลาไหล ตัวใหญ่ ใหญ่โคตรๆครับ ปลาช่อน
ยักษ์ โอ้
โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ที่สุดครับใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่กว่าทุกตัว
โอ้โห ดูครับตัวใหญ่มาก โอ้โห โอเค โอ้ ใหญ่มาก โอ้แผ่นนี้เราไม่เจอครับ โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
นี่ไง
โอ้โห ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ออกแรงแล้วก็ นะครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เก็บใส่กล่องไปเลย จุดนี้สุดจริงครับเยอะมาก
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ย อะไรอะไรอะไร
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอ
ก็ก็ก็
อ๋ออยู่นี่ครับหลานชายได้อีกแล้วโอ้โหหลานชาย
โอ้
ปลาช่อนครับ ใส่กล่องไป หลานชายเลอะหมดแล้วนะครับ
เป็นไงแล้ว
นี่นี่นี่อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกนะเนี่ย
โอ้โห น้องใหม่ได้ปลาดุกครับ โอ้โหแม่นมากมือ
จับแม่นมาก
มาเลยหนึ่งสอง
อ้าวทอยเอ็มร้อยห้าสิบ
มีไหมมีไหมโอ้ปลาอะไรปลาดุกหรือว่าปลาช่อน
ปลาช่อน
ได้ยัง
ปลาช่อนครับหลานชายได้ปลาช่อน
โอ้โห
ได้มาแล้วนะครับดูหน่อยครับ โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วครับตัวใหญ่อีกแล้ว ใส่กล่องไปครับมาดูกันต่อ โอ้ปลาหมอครับตัวนี้ปลาหมอ แต่ว่าพ่อเหมือนจะได้อีก ปลาอะไร
ปลาช่อนโอ้ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ พ่อได้ปลาช่อนนะครับโอ้โห สายงามครับสายงาม
นี่พื้นขึ้นข้างบนใช่ไหม
โอ้โหเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับปลาไหล
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
โอ้โหตัวนี้ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าจริงๆครับ ดูหน่อยครับ
โอ้ ตัว
โอ้ดูครับโอ้โหอันนี้อันนี้ส่วนหางมันนะครับ
โอ้โห โอ้โห จากคนเดียวก็ไม่ไหวใหญ่มากเลย
ดูครับโอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห้
โอ ย
หนึ่งหนึ่งสอง
กระเบื้องกระเบื้อง ออกกระเบื้องเหรอ
หนึ่งสอง
โอ้อะไรอะไรโอ้โห
ว้าว
หลานชายได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ โอ้โหตัวนี้
โอ้ใส่งามใส่งาม
น่าจะเกือบเกือบโลครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอเค เก็บใส่กล่อง
อยู่ใต้นี่
โอ้อะไร
โอ้
อะไรโอ้
ปลาบูปลาบูปลาบู
ปลาบูครับตัวใหญ่
มีปลาบูด้วยเหรอ
โอ้แม่เจอปลาบูครับแล้วก็หลานชายเป็นคนจับ
ครึ่งโลครึ่งโล ปลาบูทอง
โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่ปลาบูทอง
อ่า
ใหญ่มากเลย โอ้โห
ใส่ไปเลย
จะเตรียมถังแล้วอ่ะ
ว้าว ฮะ นี่นี่นี่ปลาช่อนไหมนี่ แม่เจอปลาช่อนครับโอ้โหตัวใหญ่อยู่ พี่โชว์หน่อยอือหือ
ได้แล้วครับปลาช่อนครับ
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ ไม่น่าใช่ตัวนี้นะ
ตัวใหญ่กว่านี้
เหมือนจะใหญ่กว่านี้ โอ้โห ว้าว ไหนดูหน่อยโอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากโอ้โหตัวนี้ใหญ่สุดครับ ตัวนี้น่าจะมี สองสามโลครับปลาไหลตัวใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่จริง โอ้หลุดหลุดหลุดเอาไม่อยู่ครับตัวใหญ่เกิน โอ้โห
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตัวใหญ่มาก ดูครับโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวมันออกแล้วเนี่ย
ดูครับตัวใหญ่มากใหญ่กว่าปลาช่อนอีกครับ นี่ ตรงนี้มีปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ
โอ้ เฮ้ยปลาหมอ
ปลาช่อนนะครับปลาช่อน
ได้แล้ว
ปลาช่อน ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอเคใส่ถังไป อะไรพี่
เฮ้ย
อะไร
อะไร
อะไรอะไรอะไร
ปลาช่อนครับ
ปลาช่อนอีกแล้วนะครับได้ปลาช่อนครับ ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะมีปลาอยู่ตรงนี้เยอะแน่นอน
คนข้างหลังก็ตามดูเลย
นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
เฮ้ยเออ
หลานชายจะจับครับ ว้าว ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับน่าจะมีเกือบโล เจอไหมเจอไหม
เฮ้ย
โอ้ อะไร
ปลาบูปลาบูทอง
เฮ้ย
ปลาบูครับ
โอ
โชว์หน่อยพี่โอ้โห
้
ปลาบูครับ
ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง อะไรอะไร
อะไร
ปลาหมอ
เอ๊ะ
หลานชาย นึกว่าได้ปลาใหญ่ได้ปลาหมอนะครับ
อ้าว
อะไร โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ ได้ไหมได้ไหม โอ้
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อือหือไม่ธรรมดาด้วยนี่ พี่ชายได้ปลาช่อนครับ
ได้แล้ว
ไซส์งามครับไซส์กำลังงามเลย
ได้อยู่ ได้อยู่
หาดีๆเนอะ อะไรอะไร ปลาช่อนเหรอ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่น้องใหม่ได้ปลาช่อนครับ ปลาน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มีแล้วเนาะ และนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่เราจับได้ในวันนี้นะครับค่าเหมาสูบบ่อสองร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้ปลาเยอะแล้วก็ใหญ่แค่ไหน มาดูกันที่ปลาบูนะครับนี่ครับปลาบูตัวใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็จะมี นี่ครับปลาช่อนตัวนี้น่าจะกิโลนึงนะครับน่าจะได้นะครับ แล้วก็ที่ ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือนี่ครับ ปลาไหลครับโอ้โหตัวใหญ่มีแรงนะครับแรงเยอะ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆครับ ไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะครับหลายตัวครับโอ้โหตัวหนึ่งนี้ไม่ต่ำกว่าโลนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆบ่อนี้ ค่าเหมาบ่อเนี่ยแค่สองร้อยนะครับคุ้มจริงๆนะ นี่ครับปลาช่อนนะตัวใหญ่ๆ นี่ครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ ล้างเนื้อล้างตัวกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในการเหมาสูบบ่อจับปลาในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ